ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมติดอยู่บ้านหลังนี้บ้านคุณยายแกรนนี่หรือเรียกอีกอย่างว่า Granma ก็ได้ แก่ๆกว่าแกรนนี่นั่นเองให้ตายดิ้นดิแต่มีความโหดร้ายมากกว่าตอนนี้เนี่ยผมติดอยู่ตอนเนี้ยผมออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เมื่อกี้มีผู้หญิงปริศนาเดินผ่านไปเป็นผู้หญิงสติไม่ดีแน่ๆ ผมรู้สึกว่าเสียงเกมนี้มันดังไปขอลดเสียงนิดหน่อยแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมได้กระสุนลูกซองแต่ผมไม่มีปืนเลยนะให้ตายเถอะ จะต้องมาหาของตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่าตรงนี้แต่ว่า ดูจากสภาพแล้วไม่น่ามี ผมเจอผู้หญิงคนนั้น มุ่งหน้าไปทางนู้นผมจะต้องรีบมุดไปตรงนี้ก่อนก่อนที่เธอจะหันมาเล่นงานผม โอเคตอนเนี้ยผมจะต้องขึ้นไปบนบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะไปตามหาของ ตอนนี้ผมได้นี่ครับ ถังน้ำมันแน่นอนครับถังน้ำมันเนี่ยมันให้เราไปกรอกกับเจ้าตัวเครื่องนั้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะผมว่าไม่สำคัญเจ้าตัวเศษแก้วพวกนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหยียบมันนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเหยียบเนี่ยคุณแกรนมาจะมานะครับท่านผู้ชมทีเนี้ยผมจะเก็บก้อนอิฐตอนนี้มันไม่ใช่กระสุนนะครับมันคือก้อนอิฐนะครับผมก้อนอิฐที่เราสามารถใช้มันโยนได้นั่นเองแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรแกรนมาหรือว่าอีผู้หญิงเมื่อกี้ได้นะเพราะว่า มันไม่ใช่อาวุธมันเป็นแค่ของล่อตอนนี้แกรนมาเดินลงมาแล้วให้ตายดิ้นดิ แกน่าจะไม่เห็นเราแน่ๆ ให้ตายเถอะตอนเนี้ย ผมต้องพยายามหลบครับจริงๆเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ 3-4 คนเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ากดตรงไหนผมเห็นว่าต่างชาติเขาเล่นกันนะครับ แกไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ววะ หาของก่อน ซึ่งแน่นอนแกรนมาเนี่ยวิ่งเร็วมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องระวังนิดนึง โอเคผมจะหาอะไร ปืนลูกซองครับ EP เนี้ยผมจะพยายามหาปืนลูกซองให้ได้ นี่ไงผมเจออันหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ มันคืออะไรลูกซองต้องทิ้งของก่อน จากนั้นเก็บอะไรลูกซองมา โอเค ฝั่งนู้นตรงนี้มีขวานนี่ครับแน่นอนเราต้องใช้ขวานด้วย ตรงนี้มีอะไรแวบๆไม่มีอะไรเลย โอเคผมจะต้องเอาลูกซองไปนั่นก่อนครับท่านผู้ชม หรือว่าเอากระสุนไว้นี่ก่อนวะ กระสุนเราได้อยู่3นัดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาขวานก่อนครับเพราะว่าขวานเนี่ยมันเป็น อะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ มันมีเหมือนกับว่าที่ที่เราจะต้องใช้ขวานจามลงไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าแกรนมามาหรือเปล่าวะเฮีย ไม่มีครับ โอ้โหดันมาเป็นทางนี้ เฮียไหมวะ มาไหมวะ ส่วนมากเนี่ยแกจะมา แกจะอยู่แถวแถวบันไดมากกว่านะ วิ่งลงไปข้างล่างดีกว่า วิ่งลงไปข้างล่างก่อนตั้งหลักก่อนครับ โอเค ตอนนี้ผมจะต้อง มันมีอีกที่หนึ่งครับ มันเป็นเหมือนกับข้างนอก ผมไม่รู้นะว่า แกรนมาอยู่ไหน เดี๋ยวขอแอบดูก่อนนะตอนนี้ โอ้ แกอยู่ด้านบนครับ แกลงมา แกวิ่งเร็วมากเลยนะ แล้วแกใช้มีดที่แบบว่าใหญ่มากๆ ถ้าเป็นคุณยายแกรนนี่เนี่ย อยู่จังหวะนี้แกเห็นแล้วนะ โอเค ผมจะต้องหาวิธีล่อแกก่อน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีไอ้นี่อยู่นะ มันมีห้องห้องหนึ่งที่ผมจะต้องใช้ขวานจามไปได้ครับ มันเป็นห้องของ มีผู้หญิงนั้น ผมไม่รู้ว่ามันเดินมาแถวนี้หรือยังนะ เชี่ย ได้ยินเสียงคนเดินว่ะ เฮ้ยเชี่ยแล้ว กูไปแล้ว มันวิ่งเร็วอยู่นะไอ้ตัวเนี้ย โอเค เราได้เวลาแล้ว ผมจะลองขึ้นไปดูนะ ขึ้นไปดูเลย มันจะมีห้องหนึ่งที่แบบ เราออกไปข้างนอกได้ แต่ผมไม่รู้ว่าแกรนมาอยู่ตอนไหนวะตอนนี้ เราจะต้องไปห้องขวา มาแล้วครับ แกรนมามาแล้วว่ะ ผมลองเล่นดูแบบยังไม่ได้แคสตอนนั้นนะ ผมลองเล่นดูมันมีปืนพกให้ด้วยนะ ผมเอาปืนพกยิงแกรนมาไม่เป็นอะไรเลยครับท่านผู้ชม แกไม่เป็นอะไรเลยนะ เนี่ยประตูบ้านเนี่ย มันจะนำพาเราไปห้องห้องหนึ่ง มันอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าวหรอก ก็คือห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่ไว้สำหรับประกอบปืนเลยนะ โอเคครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชม จิ้ม แล้วก็ เราได้ ส่วนที่เป็น ปลายปืนแล้วนะ ลำกล้อง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมยังไม่เอา หรือว่าผมเอาไปก่อนดีกว่า ฮะ ลองเอาไปก่อนดีป่ะ มันเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมลอง มาวางนี้ดูนะ ไม่ใช่ครับ ทิ้งเลย ที่เนี่ยแกนมาก็สามารถมาได้นะครับท่านผู้ชม แกอยู่ไหนวะตอนนี้ โอ้โห แกยังไม่อยู่แถวนี้นะ ขอดูก่อน มันอันตรายมากเลยเชี่ยแล้ว มาวะเฮียตามกูมาวะเนี่ย ไอ้เฮียมาวะ เฮียมาวะเฮ้ยเฮียติดแล้วไอ้เฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว ผมจะเหยียบ เศษแก้วเพื่อให้แกมานี่ คอยดูนะแกมาเร็วมากเลยนะถ้าเราเหยียบเศษแก้ว มาแล้วเฮีย โอ้โห หน้าตาเหมือนกับเจ้าตัวละครในเกมอะไรวะ หวีดเขมือบเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนๆเคยดูนะ อีนั่นอยู่ไหนวะ ถ้ามานี่งานงอกเลยนะ หายวะ ขอ วาร์ปก่อน นั่นไงมันอยู่นั่น ผมไม่รู้ว่าลูกซองสามารถเก็บเจ้าตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งที่ผมต้องไปดูว่าเราจำเป็นต้องใช้อะไรก็คือว่า ภารกิจพวกนี้เป้าหมายของเรานะครับมันให้เราไอ้นี่ครับท่านผู้ชมซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับเปิดไฟให้ไฟสว่างจากนั้นนะครับผม หารหัส เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่นะครับเพราะว่าประตูบานใหญ่อยู่ด้านบนมันใช้รหัสล็อกไว้นะครับท่านผู้ชมผมไปศึกษาเกมนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่แน่ผมอาจจะออกจากที่นี่ได้แต่ตอนนี้คือผมต้องการ เชี่ยโคตรตกใหญ่อะ แล้วก็หาเจ้าตัวครีมตัดโซ่นี่ไงเครื่องปั่นไฟอยู่ฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครีมตัดโซ่น่าจะอยู่ด้านบนครับ น่าจะอยู่ชั้น2ซึ่งชั้น2นี่แกนมาแกจะชอบเดินขึ้นไปมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยมันเลยจำเป็นต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วยครับแต่ว่า แย่หน่อยครับผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยเมื่อกี้อะไรวะ แกนมาไปนู่นแล้วมั้ง ใช่ปะ เนี่ยไอประตูบานใหญ่ฝั่งนั้นครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเจ้าตัว ไว้กดรหัสอยู่ แกมาแล้วมั้งเนี่ยเฮีย ผมจะลองสำรวจชั้นล่างก่อนนะเอ้ยถ้าแกไปฝั่งโน้นผมจะปีนขึ้นไปด้านบนเลยนะมันเร็วครับมันไม่เหมือนแกนนี่ แต่แกนมามันโหดกว่าแกนนี่เยอะเลยนะ แกนนี่ใช้ไม้เบสบอลใช่ไหม แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย มันใช้ดาบเลยนะ มีอะไรปะวะห้องนี้ ห้องนี้ล่ะ ตอนนี้คือ โอ้ยนี่ครับ มันเป็น อะไรวะ อ๋อเนี่ย นึกว่าอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นพานท้ายปืนนะ เอาแล้วตรงนี้มันออกไปได้ปะวะ มีทางออกไหมเนี่ย ที่เนี่ยมืดมาก เฮีย ลงไปแล้ว เจ้าตัว นี้ลูกซองผมไม่สามารถเก็บไปทีละอันสองอันได้นะ เพราะว่ามันเก็บได้ทีละอันเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องเอาพานท้ายลงไปก่อน มาปะวะเฮีย เฮ้ยเหี้ยมา แกนมาแล้ว ตายโหงละมึง เฮ้ยวิ่งยังไงวะ กูรีบไปแล้วเฮียมันจะแทงกูแล้ว มันจะแทงกูแล้วเฮีย วิ่งครับวินาทีนี้ ลงไปชั้นล่างดีกว่า เหยียบล่อเลย EP นี้ผมจะต้องเล่นแบบ ระมัดระวังที่สุด ว่าแต่เจ้าผีตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ มาปะเนี่ย ยังครับ ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ผมเก็บเลยนะ มันน่าจะมีเจ้าตัวสวิตช์หรือว่าอะไรให้ผมกดหน่อย หรือว่ามีสักที่หนึ่งที่ผมสามารถมุดฝั่งนู้นได้ ฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมไปดูเขาเล่นมานะ มันจะมีศพด้วย ตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันล็อกจากด้านในครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ มันจะต้องอาศัยครีมตัด โซ่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในห้องเจ้าตัวผีผู้หญิงนี่หรือเปล่านะ เฮ้ย เสียงวะ มึงมาปะเนี่ย มึงมา โอ้ยเหี้ยอะไรวะ มาเว้ย มันมาวะเฮ้ย อีผู้หญิงคนนี้วิ่งเร็วด้วยนะ มันจะไม่วิ่งแบบแกนมานะ มันจะหมอบลงแล้วมันก็จะคลานวิ่งตามเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะ แกนมาน่าจะไปแล้วมั้ง ผมจะเอาเจ้าตัว อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน ซึ่งถ้าแกเจอนี่แกวิ่งไล่แบบไม่หยุดเลยนะครับ นอกจากว่าเราจะหาที่ซ่อนแกทัน ตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าแกอยู่ที่ไหน ผมกลัวเข้าไป แล้วผมจะเอ๋กับแกนี่เรียบร้อยเลยนะ ขอภาวนาว่าห้ามเจอ วิ่งป่าราบแล้วโว้ย เฮ้ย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  เห็นกูปะเนี่ย โอเคได้เวลาแล้ว ผมจะต้องขึ้นไปประกอบปืนก่อน ชิ้นส่วนที่2ก็คือเจ้าตัวนี้ เหลือเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรระบบกลไกมันครับ ตรงกลางมันแยกเป็น3ส่วนเลยนะ ที่นี่มีอะไรปะวะ ฝั่งข้างหลังนะ ผมยังไม่ลองไปดูเลยนะ มีอะไรปะวะ ไม่มีครับ ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้ามันเป็นทางออกนะ ผมชนะไปนานแล้วครับ แต่ว่าเขาเล่นล็อกกรงไว้ผมเลยออกไปจากที่นี่ไม่ได้ มีทางออกเดียวเท่านั้นที่จะออกไปจากที่นี่ได้นั่นก็คือประตูใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เจ้าตัวแกรนมานั้นไปอยู่ที่ไหน พาร์ท2วันนี้ ให้ตายเถอะ เฮ้ยเชี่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 ย แกไล่นะเมื่อกี้ ถ้าพลาดนี่งานงอกเลย ผมจะขึ้นไปชั้น2อีกครับ แต่ว่ามันจะอันตรายนิดหนึ่ง ตรงที่เราไม่รู้ว่าคุณยายไปไหน แกรนมาเลยนะ เสียงฝีเท้าอยู่ใกล้มาก ถ้าเราวิ่งไปข้างบนโดยที่แกเห็นนี่เรียบร้อยครับ ผมหาที่ซ่อนไม่ได้ แกนิ่งว่ะ แกนิ่งเฮ้ย เฮ้ย แกนิ่งว่ะท่านผู้ชม มาเลยเฮีย ขอแค่รู้ว่าแกไปที่ไหน ผมจะได้ไปถูก ตอนนี้คือรออย่างเดียวครับ ถ้ามีเพื่อนไปล่อให้อะครับ มันจะดีมากๆ โอ้แกอยู่ชั้นบนว่ะ หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย แกชอบมายืนดูตรงเนี้ย แล้วแกก็ไป แกไปแล้วเว้ยเฮีย แกไปแล้ววะ อย่าเพิ่งมาเด้อ ล็อกด้วย เฮียล็อก ล็อกหมด เฮ้ย ปิดประตูแม่งเลย อยู่ที่ไหนวะ เหลือห้องเดียวแล้ว ตรงนี้มี มันคืออะไรวะเหี้ย เอ้า ไม่สามารถเปิดได้ด้วย ที่นี่มันไม่มีมะเขืออะไรให้ผมเลย ตายโหงแล้วไอ้ทิศ เชี่ย เชี่ยแล้ว โอ้ วิ่งผ่านหน้ากูไปเลยไอ้เหี้ย มันกำลังจะไป เฮ้ย มันเปิดหาด้วยท่านผู้ชม เฮ้ยเหี้ย เปิดหาด้วยนะ ประเด็นน่ะ ไปแล้วมั้ง ลงไปแล้วมั้ง เชี่ยแล้ว เฮ้ย รู้สึกไม่ดีอะซะเลยเว้ย เฮ้ย อยู่ไหน หมายถึงทางลงอะอยู่ไหน กูจะเจอแม่งไหมเนี่ย รู้สึกไม่ดี โอ้ยเชี่ยแล้วไง ไอ้เหี้ยมาแล้ว เฮ้ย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  อึ๊บ โอ้ยเหี้ยแล้ว โอ้ เร็วมาก รับชมตอนต่อไป part ที่ 3